ผมกำลังจะบอกว่าสวัสดีครับวันนี้อุณหภูมิดี14องศานะ ผมกำลังจะบอกว่าดินเนี่ยผมพยายามเอามาทิ้ง จุดละรถสองรถจุดละรถสองรถเนาะ อันไหนที่พอจะปรับปรุงได้เราก็ต้องเอามาใส่นะครับเนาะ อันนี้คือขนุน ใกล้บ้านนะครับ มีมะนาวยักษ์นะครับ มะนาวยักษ์อันนี้มะขามยักษ์ เนาะ หลังก็เปลี่ยนพืชผสมผสานนี่ก็เป็นตะละเวก นะครับ พยอมผมก็มีนี่เห็นไหมพยอมนะ ไผ่สร้างมนนะครับ อันนี้ส้มโออันนั้นก็ส้มโออันนั้น ต้นจาน เนาะ อันนี้มะเฟืองหวานแต่ว่าผมตัดทิ้งไปรอบนึงแล้ว นะครับผมก็ปลูกเนี้ยปลูกไปเรื่อยนะครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กไปตรงนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ ผักลำมะกำกินยอดเห็นไหม นะครับ แล้วก็มีลำไยเห็นไหม แล้วก็มีอันนี้นี่อะไรนะ ไม่แน่ใจว่าเป็น ปาล์มหางกระรอกไหมนะ เนี่ยเราก็จะประสบปัญหา ไอ้ด้วงมันเจาะตรงนี้นะฮะ ด้วงเจาะ ปาล์มหางกระรอกนะ ทานได้นะลูกมันอร่อยแซ่บ ปาล์มสอยพะนะ นี่ก็มีมะกรูดมี อะไรนะเนี่ย พวงครามเหรอผมก็ปลูกไป แล้วก็มีราตรีเห็นไหมผมมีราตรีด้วย ไม้ดอก ราตรีหอมๆนี่เห็นไหม โอ้ผม ก็ ไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจนะนี่ ถือว่าเป็นคนขยันระดับหนึ่งอะนะ <laughs> ดินก้อนนี้ฮะเห็นไหมฮะ ดินก้อนนี้ก็ ไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เล็ก เนี่ย ก็ ลำไยก็เอา มูลสัตว์มาบางๆไว้นะครับ อาจจะดูรกๆหน่อยพวงคามออกดอกเลยเห็นไหม นะครับ ผมก็เอาดินมาลงปรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนู้นที่มันขาดอะเนาะ มุมเห็นไหมมุมตรงนู้นอะ มุมนาเขาอะ ถัดไปของชาวบ้านเขา เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า มัน เขาปรับพื้นที่ต่ำเกินไปเนาะ ของเราก็เลยรั่วน้ำรั่วนะ ก็ต้องมีการเสริมดินนะครับ ต้องมีการเสริมดินโอ้ลมขออภัย ต้องมีการเสริมดิน ปีแล้วผมเสริมตรงนี้เห็นไหมฮะ เสริมตรงนี้2รถนะฮะ แล้วเมื่อวานก็เสริมอีกตรงนี้อีกรถหนึ่งเพราะว่าดูแล้วไม่พอฮะ มันก็จะขาดเหมือนเดิมนะ เพราะปีก่อนเมื่อ2 ปีแล้วนะมันขาดตรงนี้ไงผมก็เลยต้องเอาดินมาเสริม นะครับ แล้วมุมนั้นมุมนั้นนะครับ มุมนั้นมัน เพิ่งขาด เมื่อช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ย เนาะเพราะว่าถัดไปนะมันต่ำ นะครับเห็นไหม นี่3รถนะนี่เอาดินมาเสริม3รถนะครับ เห็นไหมฮะเราต้องเสริม เนาะเราจะไปดันดินอย่างเดียวไม่ได้ เนี่ยฮะ เสริมก็ได้ปริมาณดิน มาระดับหนึ่ง ครับ นะฮะไม่งั้นปูนะรูปูมันก็เจาะปั๊บก็รั่วนะครับ เนี่ยถ้าท่านไหนเห็นคลิปผมเมื่อ ช่วงกันยาตุลาเนี่ยพฤศจิกาเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นปัญหาที่แก้ไม่จบ ก็เลยต้องจัดซะ3รถ ตรงนี้ นะครับเนาะ3รถ ก็ น่าจะแก้ปัญหาได้ เนาะ เนี่ยเห็นไหมฝั่งเนี้ย มันรั่วลงนี่นะครับ มันรั่วลงนี่ เนี่ยพอเอาดินลงแล้วก็น่าจะช่วยชะลอ ไม่ให้เขาเซาะ เรา อีกนะครับ เนี่ยเพราะว่าเขาก็ต้องการทำนา ขยายพื้นที่ แต่ระดับฝั่งโน้นมันต่ำไง เขาเอาคันนาออกมันก็เลยนั่นนะครับ ก็ปัญหาก็มาเกิดที่เรานะครับ เราก็ต้องมาเสริม เพื่อไม่ให้ คันแทมันขาด นะครับ ต้องอารมณ์อร่วยกันเนาะ ก็ปลูกหญ้าแฝกนะปลูกหญ้าแฝกปลูกไผ่กันไว้ นะฮะ ปลูกอย่าให้มันกอใหญ่ก็ปลูกแค่ ไม่ให้มัน พังทลายลงไป นะครับ นี่ก็มาลงอีกรถหนึ่งตรงนี้นะฮะ เพราะเนี่ยมันจะรั่วมาตรงนี้รั่วมาฝั่งเขาเนี่ย เนาะเพื่อนบ้านกันก็อารมณ์อร่วยกัน นะครับ ก็เสริม นะครับ เนี่ยฮะก็เป็นปกติโอ้ ไอ้ขาผมนี่ขึ้นเต็มเลยเด้อ ขาผมนี่ขึ้นเต็มเลยแต่ผมฟันขาออก กล้วยก็เลยขึ้นเนาะ เนี่ยกล้วยมันก็เยอะ เห็นไหม แต่เจ้าของแปลงเขาก็จริงๆก็ไม่อยากให้ปลูกกล้วยไม่อยากให้ปลูกข่าเลยเนาะ แต่ผมมัน ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะผมก็ปลูกไปปลูกแล้วมัน ถามผมผมก็ตอบโจทย์ผมอะแต่เจ้าของแปลงเขาบอกโอ้ มันหกว่าท่าน เนาะ ครับ นี่เห็นไหม หญ้าแฝกหญ้าแฝก ป้องกันการพังทลายของดินได้ นะครับตามทฤษฎีของ ในหลวงรัชกาลที่10เนาะหญ้าแฝก เนี่ยเขาบอกระบบรากเขายาวมากนะครับ เนี่ยต้องขอขอบคุณหญ้าแฝกจากกาสินได้นี่เอามา นิดเดียวเนี่ย นะผ่านไป3 ปีโอ้โหมันขยายไปทั่วเลยนะ แปลงผมไม่มีหญ้าแฝกเลยครับไม่มีเลยนะครับ นี่เอามาจากกาสินเนี่ยแค่นิดเดียวขยายได้เป็นโอ้โหทวีคูณอ่ะนะ หญ้าแฝกเนี่ยมีประโยชน์มากครับเนาะขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณหญ้าแฝกนะครับขอบคุณทฤษฎี นะครับนี่เห็นไหมกล้วยเนี่ยครับคือจุดที่มันจะมี จุดที่จะขาด เนี่ยฮะ เนี่ยเห็นไหมผมก็ปลูกกล้วยปลูกข่า ใส่ไปนะครับ ข้างล่างนี้ก็เห็นไหมทำนา ก็ ผสมผสานกันไปนะฮะ นี่เห็นไหม ก็ปรับปรุงพัฒนาไป ครับขอบคุณ ที่ติดตามทุกช่องทาง <laughs> นะนี่ผมก็ปลูกเนาะมะขามยักษ์เห็นไหมฮะแต่ผมก็ ปลูกแบบ ไม่ได้นั่นนี่ในกล้วยเห็นไหมเรามีกล้วย เดี๋ยวก็ต้องมาตัดหญ้าได้นี่ นี่ก็ได้กล้วยหลายเครืออยู่ด้วยแปลงนี้ โอเคครับผม